Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะก๊อฟจะมาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆเล่นกันในหัวข้อ ปาฏิหาริย์เรื่องใดกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะ เราลองมาดูกันเนาะหัวข้อนี้ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ เราลองมาเช็คกันดีกว่านะว่า ปาฏิหาริย์เรื่องอะไรกันนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับนะ อาจจะเป็นข่าวดีมากๆก็ได้ที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะ มี 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ให้คุณเลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าปาฏิหาริย์เรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วๆนี้นะคะ มาดูพร้อมกันนะ จะเป็น topic สั้นๆนะคะ ก็จะไม่ได้ดูแบบยาวนะ <coughs> มาดูกันค่ะว่าปาฏิหาริย์เรื่องใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วๆนี้ สี่ดาบ คิงถือไม้เท้า สี่เหรียญนะคะ High Priestess 10 ดาบนะคะ 2 ไม้เท้า 9 ถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ 6 ถ้วยค่ะ และ 2 ถ้วย ความรักมา อุ้ยใต้สำรับเด็กถือถ้วยอ่ะ แป๊บนึงนะ ไฟสะท้อน กองนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่เข้าที่เข้าทาง ทุกคลิปเลยก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อุปกรณ์ไม่ค่อยบางทีก็แบบขยับเขยื้อนเคลื่อนบางทีก็ใช้โต๊ะดูดวงส่วนตัวไงก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์พร้อมเท่าไหร่มันไม่ได้อยู่กับที่เนาะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ ความรักก่อนเลยค่ะ ความรักอันดับแรกนะคะก็ขอบอกว่าเป็นความรักที่จะเป็น คนเก่าๆกลับมาก็ได้ คนในอดีตชาติก็ได้ พรหมลิขิตรักแท้ก็ได้ นะคะ ถ้าคุณเป็นโสด คุณจะได้เจอคนรักที่เป็นพรหมลิขิตรักแท้ของคุณ นะคะ แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว หรือมีคนรักเก่าที่เลิกลากันไป หรือมีปัญหากัน คุณจะได้คนเก่าๆกลับคืนมานะคะ ถ้าคุณเป็นโสดนะ คุณจะเจอใครบางคนที่เขามีลักษณะเป็นเหมือนกับ เจอปุ๊บแล้วคุณจะ spark ปั๊บ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมีความผูกพัน ทำไมรู้สึกแบบเหมือนผูกพันกันทางจิตวิญญาณอะ เพราะมีทั้ง High Priestess มีทั้ง 6 ถ้วยนะคะ มีทั้ง 2 ถ้วย ใครที่เพิ่งเจ็บปวดเสียใจมาในอดีตนะ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า 9 ดาบนะคะ เมื่อกี้ก็ไม่รู้ก็อ่าน 10 ดาบหรือ 9 ดาบนะจำไม่ได้ นะคะ ที่คุณทรมานใจกับความรักที่แบบทำไมรอคอยรอคอยรักแท้รอคอยมาเนิ่นนานรอคอยใครบางคนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้หรือบางคนเป็นโสดมานานเนิ่นนานผิดหวังมานานเนิ่นนาน นะคะไปอยู่กับแบบอยู่กับตัวเองนะคะมีความสุขอยู่กับตัวเองคือเป็นโสดมานานอ่ะพูดง่ายๆเหมือนกลัวความรักไปแล้วอะค่ะ คุณกำลังจะได้เจอความรักปาฏิหาริย์รักแท้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ นะคะกองนี้เน้นเรื่องความรักเลยโดดเด่นมากๆจะมีใครบางคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณจะมีใครบางคนเข้ามามอบความรักที่จะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง หลังจากที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยด้านบนเนี่ยคุณอาจจะเคยแบบไม่ว่าจะไปเป็นคนในความลับบ้างแหละเป็นรักทางเลือกบ้างแหละเป็นความรักที่ไม่มีสถานะบ้างอะไรประมาณเนี้ยหรือถูกทิ้งถูกเทถูกทอดทิ้งท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้ความรักครั้งใหม่นะคะในกองเนี้ยที่คุณเลือกอะจะมีพลังงานทั้ง New Love และเป็นพลังงานของคนเก่า นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมักจีกันมาในอดีตอาจเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักอะไรก็ได้นะที่เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานะกับคุณกลายเป็นความรักเฉยเลยจากที่คบกันมานานเนิ่นนานอ้าวเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆอยู่ดีๆเขามาขอความรักกับคุณปุบปับฉับพลันก็ได้เช่นกัน นะคะแต่เน้นเรื่องความรักโดดเด่นคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะคุณจะมีการแบบการรอคอยคุณมันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดการที่คุณกำลังรออย่างมีความหวังใจจดใจจ่อว่าเมื่อไรจะมีใครเข้ามาในชีวิตสักคนนึงเนาะมาเติมเต็มความรักมาเติมเต็มความรู้สึกคุณก็จะได้เจอคนคนนั้นค่ะ นะคะจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มคุณจะมีความสุขแบบ มีความสุขกัน เป็นลักษณะทั้งคนรักได้เป็นทั้งแบบเป็นคนรักด้วยเป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้เป็นอะไรคือเป็นได้ทุกสถานะเวลาคุณมีเขาคุณจะมีความสุขมากๆมันจะเป็นความสุขที่เติมเต็มซึ่งกันและกันมากๆนะคะนี่ก็คือปาฏิหาริย์ที่คุณกำลังจะได้รับ ส่วนในบางคนนะในบางคนต้องบอกว่าบางคน ถ้าคุณไม่ได้เรื่องความรักคุณจะได้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินที่คุณรอคอยคุณมีโอกาสได้เงินก้อนมาอาจจะเป็นก้อนไม่ได้ใหญ่มากนะคะก้อนเล็กประมาณหนึ่งอาจจะเป็นเงินจากที่คุณรอคอยทางไกลอยู่รอเงินจากคนทางไกล หรือรอเงินจากใครบางคนก็ตามแต่นะคะคุณจะได้เงินแต่มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างน้อยส่วนใครที่คุณเจ็บป่วยหรือคุณแบบไม่สบายหรือคุณเป็นโรคร้ายแรงหรือกำลังผ่าตัดล้มหมอนนอนเสื่อคุณก็จะหายดี นะคะแต่กองนี้นะอย่างที่บอกเน้นหนักไปทางเรื่องปาฏิหาริย์เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับรักแท้ที่คุณจะเจอนะ ก็ประมาณนี้นะคะก๊อฟจะดูเป็น topic สั้นๆให้นะก๊อฟจะไม่ได้ดูว่า มันจะขยายอะไรยังไงต่อแต่สิ่งที่คุณจะเจอคือประมาณนี้เดี๋ยวก๊อฟขอเปิดไพ่ Oracle ให้หน่อยแล้วกันเนาะ ว่าคุณจะได้เจอจริงไหมนะคะมาดูกัน ติดมา Take action in the near future นะคะ Not the right time. Ask your angels นะคะ The situation will improve อ้าว yes มาแล้วกำลังรออยู่นะคะ Be assertive นะคะ และ improving health อ่ะ confirm ให้แล้วนะคะ ก็คือคุณจะได้ในสิ่งที่ พลังงานหน้าไพ่บอกกับคุณนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยแหละนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ตอนนี้เวลานี้ยังไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องนี่ค่ะ ดูแลตัวเอง สุขภาพกายใจทำให้สมบูรณ์แข็งแรงให้ได้ก่อน เข้มแข็งให้ได้ ล้างจักระล้างจิตล้างใจนะคะ เป็นคนใหม่มี mindset ที่ดีให้ได้ คิดบวกมองบวก มีทัศนคติเชิงบวกให้ได้ก่อน นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะไปดึงดูดพลังงานเหล่านี้เข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน คุณไม่ต้องกลัว นะ คุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนี้แน่นอนไม่ช้าก็เร็ว นะคะ ความรักดีๆ สิ่งดีๆ คนดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แม้แต่คนเก่าๆที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ เขาจะกลับมาในชีวิตคุณ ในอนาคตนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณนะ สวัสดีค่ะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่ 2 กันนะคะ ว่าปาฏิหาริย์เรื่องใดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วๆนี้แบบที่คุณคาดไม่ถึงนะ มาดูกันค่ะ เป็น topic สั้นๆนะคะ ปาฏิหาริย์เรื่องใดเอ่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ว้าว The Sun น่ะ เปิดมาก็ดีเลยนะคะ 1 ไม้เท้า 4 ถ้วย นี่อะไรเนี่ย Prince of Pentacles นะคะ Hermit ค่ะ อุ้ย 8 ดาบ 6 เหรียญนะคะ ติดมานะคะ Queen ถือไม้เท้าแล้วก็10ถ้วยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ 2 เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น Queen ถือดาบนะคะ กองนี้นะ พลังงานเปิดมาก็โอเคเลย คุณกำลังจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความรัก การเงิน การงาน ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ กองเนี้ย คือ The Sun เนี่ย เป็นความสำเร็จในทุกๆอย่างที่คุณกำลังคิด ที่คุณกำลังรอคอย ที่คุณกำลังหวัง นะคะ หากคุณกำลังรอการงาน การเริ่มต้นธุรกิจ หรือรอการปรับตำแหน่ง รอการขยับเขยื้อนนะคะ เลื่อนตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย อะไรก็แล้วแต่ ที่ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ขอขยับนิดนึง กล้องเก็บไม่หมด <coughs> คุณกำลังจะได้รับนะคะ นะคะ คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ ตอนนี้คุณอาจจะเจอสภาวะความกดดัน ความอึดอัดใจ ความไม่สบายใจนะคะ เรื่องการเงินการทองหากคุณมีปัญหาติดขัด ติดติดขัดขัด เป็นหนี้เป็นสินหาทางออกไม่ได้ คุณกำลังจะมีโอกาสได้เงินก้อน กำลังจะมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ ได้ที่ดิน ได้บ้านนะคะ ได้เงินได้ทอง การเงินจะดีขึ้นมากๆนะคะ การเงินโดดเด่นรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว คุณมีโอกาสได้บ้าน <coughs> คุณมีโอกาสได้แต่งงาน ขอโทษทีนะ วันนี้ก๊อฟทำไพ่แล้วเสียงก๊อฟมันแหบ <coughs> กระแอมบ่อยนิดนึง คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหลายอย่างเลยกองเนี้ย เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ให้คุณอดทนอีกนิดนึง คุณกำลังตัดสินใจอยู่ หากคุณกำลังคิดที่จะลงมือทำอะไร กำลังตัดสินใจ กำลังรู้สึกสับสนลังเลไม่กล้าตัดสินใจ ให้คุณลงมือลงทุนลงแรงได้เลยนะ เพราะผลตอบแทนผลตอบรับมันจะเป็นไปในทางที่ดีมากๆ หากคนที่กำลังมองว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆดีไหม จะทำธุรกิจใหม่ดีไหม ทำเลยค่ะ คุณจะปังนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณไม่ต้องคิดกังขาอะไรแล้ว ตอนนี้เหมือนคุณกำลังพิจารณาไตร่ตรองและกำลังลังเลอยู่2เหรียญนะคะ คุณคิดจะทำอะไรคุณตัดสินใจทำได้เลยนะ เพราะความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณเป็นคนเก่ง กองนี้นะคะ คือโชคดี เอาจริงๆนะ เหมือนโชค3ชั้นน่ะ ปาฏิหาริย์น่ะนะคะ คือเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักด้วย แต่ความรักเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ ถ้ากรณีคุณมีคู่อยู่แล้ว คุณมีความรักอยู่แล้ว คุณมีโอกาสที่จะมีความสุขกับคู่รักของคุณ มีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ของขวัญ ของชิ้นใหญ่ได้มรดกตกทอดจากครอบครัวได้นะ หรือได้มีโอกาสได้ไปซื้อบ้าน ซื้อที่ดินตามภูเขาตามน้ำตก มีดอกไม้อยู่กับธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือมีโอกาสไปท่องเที่ยวมีความสุขกับครอบครัว มีโอกาสที่จะได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากคนในครอบครัวจากคนที่คุณรักนะคะ เป็นเงินก็ได้ เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นที่ดินนะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์ อะไรก็ได้อะที่มันเป็นชิ้นใหญ่มากๆอะนะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการในไม่ช้านี้ คุณจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วคุณจะมีผลกำไรตอบแทนกลับคืนมาแบบมหาศาลน่ะนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย ตอนนี้เหมือนคุณกำลังหมด passion สิ่งที่อยากจะบอกคุณอย่าหมด passion นะคะ คุณต้องปลุกพลังในตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ เพราะว่าดวงคุณมันกำลังจะดีแล้ว ดวงเปิดแล้วนะ The Sun ขึ้นมาเปิดใบแรกเลย คือคุณจะต้องลุกขึ้นมาอย่ามัวแต่นั่งเบื่อหน่ายโอกาสดีๆมา คุณต้องรีบคว้าไว้เหมือนคุณยังไม่อยากคว้าอะไรอะ่ะ บางทีคุณเหนื่อยไปหน่อยนะคะ คุณหมด passion ในตัวเองไปหน่อย คุณต้องปลุกพลังในตัวเองขึ้นมาทำให้เต็มที่ไปให้สุด นะคะ แล้วคุณจะหยุดอยู่ที่ความรวยและความสำเร็จแน่นอน คุณไม่ต้องกลัว กองเนี้ย การเงินคุณจะหมุนสะพัดมากๆ มีโอกาสได้เงินจากการขนส่ง การเดินทางทางไกล การลงทุนโดยเฉพาะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับพวกขนส่งทางน้ำทางเรือทางอะไรประมาณเนี้ย เกี่ยวกับการเดินทางหรือใครที่รอเงินจากทางไกลๆ คุณมีโอกาสจะได้เงิน หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกอะไรก็แล้วแต่ จะมีเงินหมุนสะพัดเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆ ธุรกิจของคุณกำลังจะเติบโตไปทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ การงานโดดเด่นนะคะ การงานคุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือน จะอยู่ในตำแหน่งงานที่สูงขึ้น แต่คุณต้องแสดงศักยภาพนะ คุณอย่ามัวแต่นั่งเป็น4ถ้วยอยู่แบบเนี้ย อย่ามัวแต่เป็น8ดาบตีกรอบตัวเองไว้นะคะ 2เหรียญคิดไปคิดมาไม่ยอมตัดสินใจ โอกาสมาคว้าไว้เลยค่ะ คุณมีโอกาสที่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากหัวหน้างาน จากคนรอบข้าง จากคนในครอบครัว มีโอกาสได้เงินนะคะ อาจจะได้เงินมาโดยปาฏิหาริย์ หรืออาจจะได้เงินมาจากคนที่เขามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณน่ะ นะคะ คือโดดเด่นมาก กองเนี้ยคือ perfect มาก นะ เพราะฉะนั้นพลังงานเหล่านี้รับกันไปนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง หาเวลาอยู่กับตัวเอง พาตัวเองไปพักผ่อนหย่อนกายบ้างเนาะ อย่ามัวแต่เคร่งเครียด อย่ามัวแต่อึดอัดใจตีกรอบตัวเองจนมากเกินไป หรือจริงจังขมักเขม้นมากเกินไปนะคะ ต้องแบ่งเวลาไปมีความสุขบ้าง คุณจะหาทางออกได้ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกมืดมิด เดี๋ยวคุณจะมีทางออก จะมีใครที่มา guideline คุณ หรือมีใครมาแนะนำคุณให้เดินทางที่คุณไปสู่ความสุขความสำเร็จได้อย่างแน่นอน นะคะ คุณมีโอกาสได้แต่งงานด้วย ถ้าบางคนคุณแบบยังไม่ได้แต่งนะ มีโอกาสได้แต่งนะคะ นี่ก็คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เดี๋ยวก็เปิดไพ่ Oracle <coughs> สรุปให้นะคะ Yes มาเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ใบต่อมา เอา Yes 2 ใบ <laughs> Helpful people นะคะ <coughs> Communicate clearly นะคะ ก๊อฟรำคาญเสียงตัวเองมากเลย ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะ No need to worry นะคะ Romance นะ แล้วก็ Trust นะคะ ใบต่อมา Big Happy Change นะ กองเนี้ยคุณเตรียมปังปังปังปุริเย่ได้เลยนะคะ เกือบทุกเรื่องอะ เอาจริงๆนะ บางคนได้รับทุกเรื่อง บางคนได้รับเรื่องหนึ่งสองเรื่อง แต่แน่นอนพลังงานตรงเนี้ย คนที่เข้ามาดูนะคะ คุณได้แน่นอนนะ ชีวิตคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นความสุขด้วย ไม่ใช่เป็นความทุกข์นะคะ ความทุกข์กำลังจะเจือจางเหือดหายไปแล้ว มันจะเป็น The Sun อะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่า คุณตีกรอบชีวิตคุณอึดอัดใจ คุณทุกข์ใจ คุณหาทางออกไม่ได้ ทุกอย่างเดี๋ยวคุณจะคลี่คลายได้หมด อย่างที่คุณไม่คาดคิดเลยอะหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะนะคะ Yes yes มา2ใบนะ คุณกำลังจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ แม้แต่กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยเขากำลังอวยพรให้คุณกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะทุกข์กายทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณมั่นใจเชื่อมั่นศรัทธานะคะ คุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียส ปลุกพลังในตัวเองขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้ แล้วคุณจะได้ความสำเร็จกลับคืนไป นะคะ นี่ก็คือพลังงานดีๆรับกันกลับไปนะ ขอให้สมหวังสำเร็จตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่ 3 กันนะคะ ว่าปาฏิหาริย์เรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะคะ มาดูพร้อมกันนะ ใบแรก Prince of Wands นะคะ 4 ดาบค่ะ 9 เหรียญ เงินมาแล้วค่ะ เงิน Death 5 ไม้เท้า High Priestess นะคะ อะไรเนี่ย Hangman นะคะ ใบนี้ก็คือ Hangman 2 เหรียญนะคะ 6 ถ้วยค่ะ 4 เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น Judgment นะคะ การรอคอยของคุณกำลังจะมาถึงจุดสิ้นสุด ทุกอย่างกำลังจะถูกตัดสิน ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า มันจบ มันสูญสิ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้สมหวังอย่างที่คุณคิดอะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ แต่กองเนี้ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าไพ่ Judgment เป็นไพ่ใต้สำรับ นั่นหมายความว่า มันเกิดจากเขาเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับบุญกรรมทำมาด้วย นะคะ บางคนน่ะกองนี้นะจะเป็นลักษณะของคนที่ มีเซนส์ค่อนข้างแรงมากๆนะคะ High Priestess มาด้วยนะ Judgment เหมือนคุณกำลังศึกษาหาความรู้อะไรเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับ หรือกับพวกการเป็นหมอดูอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเป็นคนที่สามารถ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดี กับเบื้องบนได้เป็นอย่างดีนะคะ กับสิ่งลี้ลับอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่มีญาณ เป็นคนที่มีจิตสัมผัส นะ ตอนนี้เวลานี้เหมือนคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตคุณมันอยู่ในจุดที่มันแบบ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ มันดูนิ่งๆ การเงินการงานมันดูไม่ค่อยคืบหน้าไม่ค่อยพัฒนานะคะ มันดูหยุดนิ่ง กองนี้จะโดดเด่นไปในเรื่องของการเงิน การเงินการงาน นะคะ การเงินเนี่ยถ้าคุณรอคอยการเงินอยู่ ถ้าคุณเป็นหนี้เป็นสินหรือคุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งที่เข้ามาหมุนใช้เข้ามาหมุนเวียนในชีวิตคุณนะคะ คุณอยากให้มีใครก็ได้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้ บางคนร้องขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนต่อจักรวาล นะคะ ให้ช่วยในเรื่องของการเงินในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานอยากก้าวหน้าอยากพัฒนานะคะ อยากเติบโต คุณจะได้รับนะคะไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการประทานพรจากเบื้องบน เห็นไหมคะ สิ่งที่คุณร้องขอคุณกำลังจะได้รับในไม่ช้านี้แล้ว ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องงานหากใครที่กำลังรองานหรือตกงานอยู่นะคะ หรือกำลังคิดที่จะแบบหรือธุรกิจมีปัญหา ธุรกิจพัง ธุรกิจเจ๊งอะไรก็ตามแต่ที่มันจบลงไปแม้แต่กระทั่งเรื่องการเงินความรักเป็นหนี้เป็นสิน จักรวาลเบื้องบนกำลังจะช่วยเหลือคุณ คุณกำลังจะพบทางออกแล้วนะคะ แสงสว่างรอคุณอยู่เห็นไหม สี่เหรียญ เห็นไหมคะ เป็นไพ่พระอาทิตย์ แล้วก็เป็นประตูมีหงส์ด้วยเห็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเครียด ตอนนี้เวลานี้นะคะ 5ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ตัวเอง ใช้ความคิดใช้สตินะคะ ใจเย็นๆนะ 5ไม้เท้าเนี่ยไม่ได้เป็นการทะเลาะนะคะสำหรับเนี้ย แต่เป็นการที่คุณอยู่กับตัวเอง มีความสุขอยู่กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังตื่นรู้นะคะ กำลังทนุถนอมจิตใจ กำลังทนุถนอมความรู้สึกของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้น บางคนกำลังฝึกในเรื่องของการปฏิบัติ การทำศีลสมาธิ การค้นจิตวิญญาณตัวเอง การเติบโตทางจิตวิญญาณ คุณจะทำได้สำเร็จ นะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ นะคะ เบื้องบนที่กำลังจะประทานให้คุณ คุณจะได้รับการเงินที่มีการหมุนเวียน มีสภาพคล่อง มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ 9 เหรียญ ขยาย 2 เหรียญ การเงินคุณจะดีมากขึ้นมากๆ การงานคุณนะคะ จะมีโอกาสพัฒนาเติบโตไปอีกระดับหนึ่ง ไปอีกขั้นหนึ่ง คุณจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้น คุณจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะเจอกับทางออก ประตูแห่งความสุขของคุณกำลังจะถูกเปิดออกนะคะ ประตูแห่งความสำเร็จ ประตูแห่งความรัก ประตูแห่งการเงินการงาน กำลังถูกเปิดออกแล้ว แสงสว่างรอคุณอยู่ เบื้องบนกำลังประทานสิ่งนี้ให้คุณ ให้คุณใจเย็นๆ อดทนรออีกนิดนึง นะคะ เหมือนเบื้องบนต้องการให้คุณตกตะกอนทางความคิดอีกนิดนึงอะค่ะ ให้คุณกำลัง เหมือนอยู่ในช่วงของการตื่นรู้อะนะ ให้คุณพยายามที่เติบโตทางจิตวิญญาณให้มากกว่านี้ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรจะไปทางไหน คุณควรทำอะไร คุณจะมีไกด์ไลน์มาบอกจากเบื้องบน นะคะ กองนี้จะเป็นคนที่แบบ สื่อสารกับพวกโลกวิญญาณได้ด้วยเนาะ ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เพราะพลังงานไพ่ขึ้นมาแบบนี้ กองนี้ค่อนข้างเซนส์แรงมากๆ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีทั้งวิญญาณตามเต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ที่อยู่กับตัว คุณไปทำบุญเยอะๆนะ ทำบุญลงศพ ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ แล้วก็ อาจจะคุณมีภารกิจบางอย่างที่คุณจะต้องมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์นะคะ คุณจะต้องเติบโตทางจิตวิญญาณ เดี๋ยวคุณจะได้รับมอบอะไรบางอย่างที่เป็นพรสวรรค์ส่วนตัวของคุณจากเบื้องบน ส่งมาให้คุณปฏิบัติ มีหน้าที่ในโลกมนุษย์ในปัจจุบันเนี้ย ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครที่ไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรที่มันดูไม่ดีเข้ามานะ เฉพาะคนที่มีความเชื่อเท่านั้นนะคะ แต่แน่นอนว่า คุณไปเร่งปฏิบัตินะ กองนี้นะ ทำบุญเยอะๆ สวดมนต์ปฏิบัติอยู่กับศีลสมาธิเยอะๆ แล้วคุณจะได้รับอะไรบางอย่างจากเบื้องบนอย่างที่คุณคาดไม่คิดเลย คาดไม่คิด คิดไม่ถึง คาดไม่ถึง นะคะ แล้วก็ คุณมีดวงจิต มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยห้อมล้อมคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ถ้าคุณยิ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่กับบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมด เขากำลังช่วยเหลือคุณอยู่ ไพ่เดทใบนี้เป็นไพ่เห็นไหมว่า มีเหมือนนกหงส์เนี่ย นกยูงอะไรประมาณนี้มาเกาะนะคะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่มีบุญอยู่กับตัวเองเยอะสร้างบุญเยอะ นะคะ ก็มักจะมีอะไรต่ออะไรมาขอบุญส่วนบุญกับคุณค่อนข้างมาก แล้วคุณเป็นคนที่แผ่กระจายออร่านะคะ คุณเป็นคนที่ชอบแผ่บุญแผ่กุศล สวดมนต์ไหว้พระให้กับสรรพสัตว์สรรพวิญญาณเนี่ย สิ่งที่คุณทำอยู่คุณทำต่อไปนะ กองนี้นะคะ ในบางคนนะ เพราะ คุณมีโอกาสทั้งในเรื่องของความรัก ทั้งในเรื่องของอาชีพที่คุณอาจจะได้มาที่เป็นอาชีพที่ทำเงินให้คุณโดยที่ไม่คาดคิดอะหรือได้เงินมาจากเบื้องบน ได้มาโดยปาฏิหาริย์ได้มาแบบงงๆ หรือมีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณแบบงงๆอะ จริงๆนะ กองนี้ให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหมดอะนะคะ คุณปฏิบัติต่อไปแล้วคุณจะเกิดปาฏิหาริย์จริงๆ ส่วนใครที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ได้ปฏิบัติจะได้ไหม คุณก็จะได้เช่นกันค่ะ แต่คุณต้องยึดมั่นตั้งมั่นในกรรมดี เพราะไพ่ Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไพ่ใบนี้นะ เป็นไพ่ของ เบื้องบนจะเป็นคนประทานตัดสินคุณเอง จะประทานให้คุณเอง ถ้าคุณทำดีกรรมดีคุณได้รับปาฏิหาริย์แน่นอน นะคะ คุณได้รับแสงสว่างในชีวิตแน่นอน แต่ส่วนถ้าใครทำไม่ดีให้คุณหันเหหักเหชีวิตยังทัน นะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้มีโอกาสคนรักเก่ากลับมาด้วย คนที่เลิกลากันไป คนที่ทิ้งคุณไป เขาจะกลับมา6ถ้วยขยายไพ่เดท นะคะ ปาฏิหาริย์คุณมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาด้วยเช่นกัน แล้วจะกลับมามีความสุขนะคะ มีความสุขสดชื่นมากกว่าเดิมเยอะเลยอะ กองเนี้ยดีพลังงานแบบ ออร่ามากๆ ถ้าคุณปฏิบัตินะ ก็บอกเลยว่าคุณจะสามารถ manifest สิ่งใดก็ได้ที่คุณอยากได้เข้ามาในชีวิตคุณได้โดยปาฏิหาริย์จักรวาลจะประทานให้คุณ นะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle กัน ก็ให้ไพ่ Oracle confirm ให้คุณนะคะ ว่าสิ่งที่ ก็บอกคุณน่ะ คุณจะได้รับจริงๆไหม ใบแรกค่ะ Be assertive นะคะ Remain positive นะคะ Look for a sign <coughs> Wait นะคะ Choose a new direction ค่ะ Yes Ask your angels อ้าว มาเหมือนเดิมเลย มาเหมือนกองสองเลย Yes yes นะคะ Yes yes แต่ว่าต้องรอดูสัญญาณเตือนนะคะ รอดูสัญญาณอะไรบางอย่าง ตอนนี้เวลานี้ให้คุณย้ายโฟกัส ให้คุณ เขาเรียกว่าพยายามคิดบวกมองบวกนะคะเนี่ย ask your angels นะคะ ให้คุณถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณหรือนางฟ้าประจำตัวคุณก็ได้นะคะ ว่าคุณจะได้ในสิ่งสิ่งนี้จริงๆไหม และให้คุณรอดูสัญญาณบางอย่าง ท่านจะส่งสัญญาณบางอย่างบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นแล้ว ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณอดใจรออีกนิดนึง คุณจะเจอแน่นอน แต่คุณต้องเป็นคนที่คิดบวก กระทำบวก มองบวก พูดดี คิดดี ทำดีนะคะ แล้วสิ่งนี้จักรวาลจะประทานให้กับคุณแน่นอน confirm 2ใบเลยนะ เหมือนกอง2เลยนะคะ ดีมากๆ Choose a new direction พยายามเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคตินะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่เราทำให้เราดำดิ่ง คุณต้องเปลี่ยน direction ละ คุณต้องมองอะไรหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณบ้างละ กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกนะ คิดบวก มองบวก ทำบวก สิ่งบวกๆย่อมเกิดกับคุณแน่นอน แล้วก็รอรับปาฏิหาริย์ไปได้เลยค่ะกองนี้นะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ